สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนกรกฎาคมกับอาจารย์แพททำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ ที่จะมาทำนายดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ของแต่ละท่านว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ ดวงความรักของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ได้ลูกแก้วของอพอลโลขึ้นมาค่ะนะคะ ในแง่ของคนที่ มีคู่กันอยู่ก่อนแล้วนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเดือนที่ค่อนข้างมีความสุขทีเดียวนะคะ คุณได้ทำอะไรได้มีการลักษณะของการออกงานร่วมกันกับคนรัก แล้วก็คนรักค่อนข้างที่จะให้เกียรติคุณค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ หรือใครที่คบหากันมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการได้เข้าไปพบปะพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้เป็นเรื่องเป็นราว มีการทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจกับคนรักของคุณค่อนข้างมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีและเป็นสัญญาณเตือนที่ดี ถ้าใครคบหากันมานานแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมหอโรงโรงกันก็ช่วงปลายปีนี้แหละค่ะนะคะ หากต้องการอยากจะรู้ดวงเกี่ยวกับความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรรับฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วกดโทรออก และพบกันใหม่ในเดือนหน้าสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ